สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ภาพที่เห็นนี่คือปลาสายไหมนะฮะเป็นปลาขนาดเล็กนะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้SunitJoมาถ่ายไปทิ้งแล้วเป็นปลาจริงจังนะฮะแต่นี่เป็นปลาสายไหมเป็นปลาขนาดเล็กนะฮะนี่ครับ ตัวเล็กมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการต้มนะต้มเสร็จแล้วก็จะมาตากแดดแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใสๆนะตัวนี้จะไม่มีไส้มีพุงนะฮะแต่ว่าอาจจะมีแต่ว่ามันเล็กมากนะครับ ก็ทำให้เรามองไม่เห็นมันนะฮะนี่ครับ ตัวนี้ต้องมาทำห่อหมกจะ อร่อยสุดยอดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นปลาที่มีราคาแพงนะฮะแล้วก็จะคัดยากมากเพราะว่าจะเป็นปลาที่มีขนาดเล็กนะฮะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเศรษฐกิจนะครับปลาส่งออกนะฮะไปขายต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นชอบทานมากนะครับปลาพวกนี้นะครับ ก็ นี่ครับก็ถือว่าได้เยอะนะครับ แบบนี้นะฮะนี่ครับ เป็นกองกองเลยแบบนี้นะ ก็รู้สึกว่าจะมีรอยฝนตกนะเขาก็เก็บไปตากแล้วชุดหนึ่งแล้วก็ พอฝนหยุดเขาเอามาตากใหม่นะฮะตรงนี้นะครับ โอ้เยอะมากเลยนะฮะ บางทีจะมีปลาอื่นปนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปคัดออกนะ คัดแยกออกไปนะครับ เอ๊ะตรงนี้จะเป็นปลา เอ๊ะสายไหมอะไรไม่ทราบแต่มันเล็กมากเลยนะนี่ครับ เล็กมากเลยนะนี่ครับ เป็นไซส์ขนาดเล็กตั้งแต่เขาคัดออกมานะครับ ตรงนี้ นะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ การตากปลาสายไหม ที่หาดบางเบิดครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ